แมคโครเขายกบุกี้ท้ายนะครับผม แล้วก็ถอยเข้าไปหาเขาเลย กลับรถก่อนตั้งลำครับผม เราจะโกยลงครับผม เราดั้มไม่ได้ ใส่แมคโครโกยลงครับพี่น้อง เห็นบ่ที่เขาเจ้ากำลังโกยเทเลอร์นะครับผม ลงแบบนั้นแหละ โอเค ตั้งลำให้ตรงๆ ถอย เห็นบ่พี่น้อง แมคโคร ยืนโคโยอยู่นะ โอเค ถอยไปหาแมคโครกันเลย ได้ละได้ละแมคโครหาย อ้าวแมคโครหาย หายไปใช่ละ โอเค เห็นแล้วเห็นแล้ว ถอยตรงไปเลย เข้าก็จะไปตีคอพี่น้องมาเลย ไปเปิดท้าย โอเค ประมาณนี้ น่าจะได้อยู่ โอเค เอาให้สัญญาณแล้ว ไปเปิดท้าย เดี๋ยวครับพี่น้อง เขาจะโกยลงแบบนี้ครับผม เห็นปะใช้ไมโครตัวใหญ่ๆ บูมยาวโกยลงแบบนี้ ตัวแม่โกยกันครับผม โอเค ประมาณนี้ครับผม ลงง่ายๆครับผม เพื่อนๆนี่ลงเร็วกว่ารถดำอีกครับพี่น้อง เออ รถดำยังก็ลงเร็วซ้ำรถโกยนะครับผม รถดำต้องรอต่อคิวนะ อุ้ยเบาจะลิ้นพันพี่น้องเบาอีกกับเมื่อยกันครับผม ตื่นตีสี่ครับผม อ่าเดี๋ยวพี่น้อง ใกล้เสร็จล่ะ แป๊บเดียว โกยสามสี่เทื่อเอง ใกล้จะหมดแล้ว ตัวแม่เบาอีกกวนตรงแห้งนะครับพี่น้อง <laughs> เอฟ ซี บาวอีทครับผมเหรอเพิ่นหูจักบาวอีทอยู่ผู้เก็บตัวอย่างครับผมเป็นบาวอีทบอเพิ่นว่า <laughs> เอฟ ซี ครับผม ครับพี่ คันนี้เสร็จแล้วใส่เวลาพอถึงสิบนาทีครับพี่น้อง ของบาวอีทเป็นรถพ่วงที่ซาเนี่ยครับพี่น้องเพราะว่าต้องเอาตัวลูกไปปลด แล้วก็ตัวแม่มาลงอีกครับผมมันก็จะซาเนี่ยจังหน่อย หายใจนำบ่ทันครับพี่น้อง นี่ บ่ธรรมดาครับพี่น้อง โอ้ยแมคโครมีแต่บูมยาวๆ ฝั่งนั้นเป็นรถถอยครับพี่น้อง รถถอยลงเรือ ปกติกองไม้แบบใหญ่นะครับพี่น้องปกตินี่ว่าเป็นภูเขาต้องใส่แมคโครยืนสองสันสามสันพี่น้องยืนกันขึ้นไปเรื่อยครับผมตอนที่เขาเก็บเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เขาเก็บเขากองไว้รอเรือนะพี่น้องรอเรือมารับครับผม มื้อนี้ว่าอีอาจจะเว้า ติดๆขัดๆได้เด้อพี่น้องเด้อเว้าอีบ่ได้นอน ว่าบ่ได้นอนก็นอนอยู่หรอกพี่น้องนอนแค่ สามสี่ ชั่วโมงเอง ตื่นตีสี่ก็ยิ่งยาวมาเลยพี่น้องตื่นตีสี่อยู่ละหานทราย เอ๊ะวนเบิดแล้วบ่ แมคโครใหญ่พี่น้องบวงเกือบเต็มกระบะแล้วบวงอะพี่น้อง แล้วแล้วบ่ ถ้าแล้วเขาสิบีบแต่ให้สัญญาณครับพี่น้องปี๊กตัวแสดงว่าเรียบร้อย มาอีกยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับพี่น้องตอนนี้มันจะห้าโมงเช้าแล้วบ่เนี่ย เรียบร้อยปะเอาตัวลูกไปปลดกันเลย ตอนนี้ว่าอีเปิดฟ้าถ่ายเพิ่นเสร็จแล้วครับผม เปิดฟ้าถ่ายแล้วก็เอาโซ่ล่างถ่ายออกครับพี่น้อง เอาโซ่ล่างเอาผ้ากันถ่ายสเตย์ออก หายใจน้ำบ่ทันครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งครับผม เพราะพี่น้องอาจจะสิ้นตาครับบางทีขับรถดำเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปดีก็จะเป็นประเภทต่างๆเนี่ยครับพี่น้องโกยสองเทือเองนะพี่น้องเนี่ย จะเบิดแล้วครับผม คุณนะ เบิ่งบวงดินะพี่น้อง เต็มกระบะเลย พูน สักบาทสองบาทเท่านั้นเบิด <laughs> แมคโครตัวยางใหญ่ครับพี่น้องยี่ห้อยังเนี่ย ตัวยางใหญ่ บูมยาวขนาด เอ้คันนี้ก็ลงเทเลอร์พี่น้องเทเลอร์นี่สบายครับผมเทเลอร์นี่สุดพอดี นี่พี่น้องเขาจะเปิดฟ้าถ่ายหอยลงแบบนี้เดี๋ยวว่าอีผ้าเบิงนี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่เออเขาเห็นแบบนี้นะครับผม แต่ว่าอีมาคนเดียวเนาะได้บริถ่ายให้เบิงวิธีโกยลงนะพี่น้อง วิธีเอาฟ้าถ่ายลงเลยนี่เห็นบอกเขาจะยกเล็กกันถ่ายออกพี่น้องนี่แบบนี้ครับผมเป็นได้มาตรฐานบ่พี่น้อง โอเคแบบนี้ครับผมเรียบร้อยถ้ามีโซ่ถ่ายเขาไปพุทโซ่ถ่ายออกแหมของเขาแป๊บเดียวพี่น้องบ่ถึงนาทีเรียบร้อย เออเออนี่ไวกว่ารถดำพี่น้อง เจ้ารถหลองเรามอมแมมขนาดเลย มีแต่แมงเมาพี่น้อง <laughs> ว่าเป็นอึ้งกินแมงเมาพี่น้องแมงเมาเต็มรถเลย โอเคเรียบร้อยแล้วไปกวาดกระบะกันครับผม นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวว่าอีผ้าเบิ่งไปไหนพี่น้องในกระบะผมอย่างเลี่ยม นี่ผมมีบริการกวาดให้พร้อมเรียบร้อย เห็นปะ ไปได้พี่น้องมาทานบ่อย่างง่ายครับผม <laughs> โอเคครับพี่น้องพี่น้องรับชมคลิปบาวอีทอยู่จังหวัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบาวอีทเด้อครับผมเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับผมและอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบาวอีทลงเสร็จกับไปรองานครับผมอาบน้ำกินข้าวรอครับผมรออย่างมีความหวังครับผม หางานกับอุบลครับพี่น้องผู้ใดมีงานกับสกิดบาวอีทมาเด้อ